พี่อั้มทยอยเปิดตัว
จริงๆก็ติดต่อมาสักพักกันแล้วนะคะ
อืม
ถ่ายถ่ายกันไปเป็นนานแล้ว
อื
ก็เพิ่งจะได้ออก
ม
ค่ะ วันนี้ก็แฟนคลับมาเยอะมากคุณแม่ห้างแตกเลยวันนี้
อืม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อ่า
อา
มาต้อนรับกันแน่นมากทีเดียว
เพราะวันนี้ทุกคน ทุกคนก็นึกว่าห้าโมงครึ่ง
อา
กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้
อ่
เออคุณแม่
เออ
า
ยังชินไหมกับบรรยากาศการออกอีเวนต์ในครั้งนี้
อ่า
ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ
เออ
ค่ะ
ไม่น่านานแล้ว
เออ
แล้ววันนี้ก็เป็นถือว่าดึกด้วยวันนี้
อืมๆ
นี่กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะ
เออ
ทุ่ม ทุ่ม เพิ่งจะ สองทุ่มสองทุ่มแล้วพี่อั้ม
อ๋อทุ่มครึ่งเองเหรอสองทุ่ม
ซึ่งค่ะคุณแม่
เออ
แอบตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีแบบเสียงกรี๊ดแฟนๆให้การต้อนรับ
ไม่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่มันเคยคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้
อ
เออ
ยค่ะ
ืม
อ่า
พี่อั้มอย่างก่อนหน้านี้พี่อั้มแบบกลัวโควิดมาก
อ่า
นี่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
จะรับงาน เออ อย่างวันนี้มา วันนี้มายัง
ถอดแมสแล้วเหรอ
วันนี้มายังไงบ้างคะพี่อั้มคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มีระแวงไหมแม่
ก็ก็ก็เขามีพ่นจมูกก็พ่นตามเขาเขาบอกให้พ่นคอก็พ่นมา
โอเค
เนี่ยเริ่มพูดแล้วก็หน่อยแล้วน่ะ
อ่าแต่ว่ายังดูแม่แม่ก็ยังดูแลตัวเองดีอยู่เนาะคุณแม่
โอ้ ย เออ
ดูแลตัวเองยังไม่เป็นเลยค่ะอุ้ยอย่าพูดคือดูแลตัวเองดี
เออ ไม่เป็นไม่เป็น
โอเค
เออ
ดีค่ะ ค่อนข้างดี
อ่ะ
ก็เลี่ยงงานที่
เออ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับ
เออ
อืม
อันนี้คือจำเป็นก็ได้มา
เออ
อืม
เป็น เป็นพรีเซน เฉพาะพรีเซนเตอร์นี่ที่จะเปิดตัวปีนี้นี่เยอะแค่ไหนคะพี่อั้มคะ
ก็ไม่เยอะค่ะ
อุ๊ยแต่แม่ก็ออกมาเยอะอยู่นะหลายครั้งหลายตัวอยู่นะคะ เรื่อย
ก็มีตัวเก่าที่ต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่า
ยังรับได้เรื่อยๆใช่ไหมแม่หรือว่ายังมีแบบ
เพราะสินค้าก็ยังมีหลายสัดส่วนที่ยังไม่ได้ใช้อะเนาะ
ไม่ตอนนี้คือไม่มี
<laughs>
ก็
limit ใช่ไหมคะแม่
ก็เรียนเชิญ
เออ
เออ
เอออ่ะอย่างตอนนี้เด็กในสังกัดเราล่ะคะพี่พี่เอน้องเอ ศุภชัยอะค่ะพี่อั้ม
พี่เอก็เป็นเป็นนักปะเป็นเอ่อน้องใหม่เราเป็นผู้
ผู้จัดการเออ
น้องใหม่
จัดการแล้วก็หักเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้จัดการน้องใหม่
เออ
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันพลิกกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเหรอคะพี่อั้มคะ
ของ ใช่เพราะอย่างอั้มก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
เออ
มีเรื่อง
อะไรบ้างคะ
ทั้งทั้งเสื้อเสื้อผ้าพี่ก็ไม่ค่อยดูแลบางทีก็โทรไปเธอใส่อะไรของเธอเรียนปวดหัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะดูแลแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการบ้าง
อืม อ่า
ตอนนี้รับเป็นเด็กในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมคะพี่สำหรับพี่
ดาราน้องใหม่ดูแลยากไหมครับ
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาเต็มที่นะคะให้เป็น
เอ เออ
เออ
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
เอออันนี้เรียกว่าผันตัวเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะปั้นน้องเขาไป
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าได้ได้รายได้ดีค่ะ
เลย
เออ
รายได้ดี
เออ
เออ
ดียังไงพี่อ้ำหมายความว่า
ปั้น
ก็เราอยากได้อะไรก็ขอเขาเอา
อ๋อ
พอเขาไม่ไปหางานเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวด้วยเราก็หัก
อ่า ก็หัก
แต่ว่าเราเราหักเยอะไหมคะ
แล้วก็ มันก็เป็นธรรมเนียมที่ผู้จัดการเขาหัก
ดาราหักเปอร์เซ็นต์เยอะไหม
ก็หักเท่าที่พี่เอหักอ้ำแต่พี่เอหักอ้ำไม่เยอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆพี่เอไม่ใช่ผู้จัดการอ้ำเมื่อก่อนเออไม่ใช่แต่เราก็อยู่ด้วยกันจะเป็นผู้จัดการกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแล้วตอนแล้ว
ปั้นยากไหมครับพี่อ้ำคนนี้
ก็มีเชื่อฟังบ้างแต่แอบไม่เชื่อฟังบ้าง
เออแล้วอย่างผู้จัดการอ้ำหักน้องเอเท่าไหร่ฮะ
เออ
ก็อยากได้อะไรก็ขอได้ไม่ได้ก็ต่อครึ่งหนึ่งออกเองครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
ขอเอา อ๋อ
เขายอมเขายอมทุกอย่างไหมคะคุณแม่
ว่าไป เขายอมเขายอมค่ะเขาค่อนข้างยอมก็สงสารเขาอะไรเงี้ย
พี่อ้ำ เออพี่อ้ำไม่กลัวแบบน้องเขาเอาคืนมาถ่ายเงินเราเหมือนตอนที่เราทำกับเขาเมื่อตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเราเหรอคะ
นี่อ้ำอ้ำกำลังชดใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ
เหรอ
คือจริงๆเขาหักอ้ำมาก็ต้องไปหักเขาคืนนะคะ
ให้ให้ให้คน
เรามีแผนเรามีแผนในการตั้งรับไหมคะ
ไม่มีไม่ให้สักอย่าง
เออ
โอ้โห
โอเค
อย่างการรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนคะพี่อ้ำ
ของน้องเหรอคะน้องก็ คือจะบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
อยากจะ unfollow แล้วนะถ้าเกิด un ไม่ต้องคือเราถ้า un ไม่ต้องผิดไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ทะเลาะ
เออเออไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ
เหรอ
อยากจะเป็นศูนย์ที่ปวดหัวอะไรเงี้ย
แต่ปวดหัวก็แต่ปวดหัวก็น้องเขาเยอะ
ทำไมมัน นักคอนเทนต์นักคอนเทนต์เยอะเหรอเดี๋ยวนี้พี่อ้ำคะ
บางคนสนุกก็อยากดูสนุกอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ ไม่ได้อยากดูอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่แฟนๆชอบมากเลยเวลาแบบพี่อ้ำกับพี่เอแบบทำคอนเทนต์ร่วมกันเหมือนแบบให้แฟนดูอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆแต่พี่เขาต้องหลอกล่อด้วยอย่างอื่นไปถึงอ่ะโอเคยอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออกลัวกลัวแบบว่าพี่เอเขาจะจับเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขาแบบนั้นที่เขาทำไหมฮะ
ก็ถ่ายได้ถ้า
ถ้ามีเงินหรือยังไง
ประมาณนั้น
แสดงว่า
อ่า
เออ
แสดงว่าต้องให้ต้องให้ครั้งหนึ่งเยอะไหมคุณแม่อย่างงี้ น้องเอนะคะ
ก็แล้วแต่ขออะไรแล้วแต่ขอบ่อยหรือเปล่า
อ่า
เออ
อย่างเวลาถ่ายคลิปกับพี่เอนี่มีนอกบทหรือว่าตามทำตามสคริปต์เขาไหมคะพี่เอพี่พี่อ้ำ
ไม่ไม่มีสคริปต์กันเลยค่ะ
เออ
ไม่ยากค่ะเชื่อฟังค่อนข้างดี
อืม
เออ
มีเล็งๆไหมคะพี่พี่อ้ำว่าจะเอาน้องเขาไปเซ็นช่องหรือว่ายังไงบ้าง
ช่วย
เล่นละครเลยเหรอบางทีอันนั้นกล้องมันชัดมากอะนะคะเราอาจจะเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่า
เออ เออ
แอปดีๆอะไรอย่างเงี้ยช่วยน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้หมายความว่าน้อง
เราไม่สามารถออกกล้อง
แต่แต่ทุกวันนี้
เพราะว่าน้องเขา
ได้
ทุกวันนี้น้องเขาหุ่นดีแล้วค่ะตัวเล็กแล้ว
เออ
น้องคุณดีค่ะน้องดีน้องมีวินัยน้องก็แบบทั้งดื่มทั้งนอนทั้งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอออย่างเรื่องชุดอย่าง
คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่จริงๆ
เออ
แต่ว่าน้องเขาจะมาสายเซ็กซี่เรามีกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อ้ำ
เออ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมั้งคะ
สำหรับพี่อ้ำเองมองพี่เอถ้าสมมติรับบทหนึ่งอยากจะให้พี่เอแบบรับบทไหนคะ
เขาเหมือนเขาเหมือนดาวดวงใหม่อะ ไม่เป็นดาวดวงใหม่จริงๆเขามีความอดทนมากกว่าเราเยอะเขาใส่เสื้อผ้าเนี่ยเขานอนกับพื้นเราเห็นแล้วเราแบบ
อืม โอ้
เราน้ำตาไหลเลยแบบเฮ้ยพี่เอ เราเอาเขาเข้าไปหาเสื้อผ้าดูทุกอย่างเลยอะ
เออ
เขาใส่ไม่ได้อะ
ใส่ไหมล่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าที่ขายพี่เอพี่เอเขาขอซื้อเพื่อถ่ายละคร
ค่ะ
แต่นางไปเอาเสื้อผ้าไซส์อ้ำอะ
มาใส่
มาใส่ซึ่งไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
เออ
ซึ่งไอ้ที่เขาบอกใส่ได้เนี่ยคือเขาใส่ใส่ที่อ้ำใส่ไม่ได้ใส่ที่อ้ำใส่ถ่ายรูปเฉยๆมันก็หลวมไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รูดพยายามรูดขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้ก็เลยแบบ
เออ
สงสารก็เลยไม่อยากว่าอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเออคนเราพยายามที่จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้กำลังใจ
อืม
อ่
เขาค่ะ
แต่ว่าน้องเขาเหมือนน้องเขาเหมือนมั่นหมายว่ายังไงก็ต้องมาแทนที่อั้มให้ได้อย่างเงี้ยจะ
า
ทุกวันนี้โฆษณานางอ่ะตัวถ้ามีติดต่อมาเนี่ยก็จะพ่วงอ้ำไปด้วยนะคะไม่ใช่อ้ำ
โอ้
อ๋อ
พ่วงเอนะ
เนี่ยต้อง
เออต้อง
เอจะพ่วง
ขายเป็นพี่เอพวก
พวกอ้ำนะ
อ้ำก็หางานของเขาก็เองแล้วก็หางานของ
อ้ำ
อันนี้เลิศคุณแม่
มันด้วย
คุณแม่แต่ค่าตัวนี้ยังไง
เออ
ถ้าเป็นเป็นพี่อัพเป็นพี่เอแล้วพวกพี่อัพ
คือถ้าขออะไรเขาก็ให้อยู่แล้วไม่เราไม่ค่อยได้หักเขาหักบ้างไม่หักบ้าง
เออ
แรง
อ่ะโอ
โอเคเนาะ
โอเคเดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะพี่อ้ำเร็วๆนี้
ไม่เร็วค่ะ
กำลังถ่ายอีกนานเลยอะคะ
<laughs> ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกับกับเรื่อง
เออ
อ่าตอนนี้ยังไม่ถึงไหนค่ะ
ยังถ่ายเรื่อยๆเนอะพี่อ้ำเนอะ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
นานค่ะอีกนานค่ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณแม่
ขอบคุณพี่อ้ำค่ะ